ปวดมานานมาก หลังจากที่มาทำที่นี่นะคะแบบ หลังจากทำครั้งแรกก็ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาน้อยแล้วก็เห็นผลเร็วมากค่ะ หลังจากนั้นก็มาทำแล้วก็ทำกายภาพแก้อาการจนตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็อาการปวด ในบางจุดเนี่ยค่ะแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่นี่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มารักษาที่นี่ด้วยอาการที่เป็นเจ็บต้นแขนข้างขวานะคะ คือเวลาเราจะยกแขนอะแล้วมันจะยกไม่ค่อยได้ มันจะรั้งที่ต้นแขนข้างขวาก่อนนะคะ ก็ วันนี้มา follow up นะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่รักษาไปก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะค่ะ มันคลาย เพราะว่าน้องนักกายภาพเขาจับไปเจอว่าแขนมีอาการบิดด้วย แล้วก็ใช้เครื่องมือก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าแขนเบาขึ้น ค่ะ ก็ประทับใจค่ะน้องที่นี่
แล้วยิ่งพอแบบทำงาน work from home มันยิ่งหนักขึ้น มีอาการเจ็บปวดไหล่อะไรงี้มากขึ้นน่ะค่ะ ก็เลยลองมาทำตามดู หลังจากที่ทำไปค่ะ มีทำไปด้วยแล้วก็มีการทำท่าออกกำลังกายตามด้วย แล้วปั๊บเนี่ยรู้สึกว่า โอเค การแก้ปัญหาด้วยวิธีเนี้ยมันถูกจุดกว่า มันได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้รู้สึกดีกว่าหายเจ็บมากกว่า รู้สึกว่ามันได้แก้ปัญหาตรงจุดจริง ๆ แล้วก็แบบกล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายจริง ๆ อะไรประมาณนี้
มีอาการปวดคอบ่าไหล่ลงแขน ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นค่ะเอ่อ คอบ่าไหล่ที่เคยแบบว่า ปวดอาการก็แบบดีขึ้น ก็จะมา follow up ที่นี่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าที่นี่ทำให้แบบว่าอาการคอบ่าไหล่ดีขึ้นจริงๆค่ะ
วันนี้มาเดอะมูฟคลับด้วยอาการปวดหลังล่างค่ะ ก็ทำให้ความรู้สึกตึงๆที่หลังหายเออมันบรรเทาขึ้นนะคะ ก็แบบ รู้สึกยืนได้สบายขึ้น แล้วก็คลายอาการปวด ก็คือตอนที่ทำ shock wave ก็รู้สึกตึงตลอดเลยค่ะ แล้วก็ทำเสร็จก็ รู้สึกว่าเดิน ได้ดีขึ้น
อาการรองช้ำที่เจ็บมาเป็นปีกว่าแล้วค่ะ มาใช้บริการดูแล้วไม่ผิดหวังจริงค่ะ โอ้พนักงานที่นี่ดูแลใส่ใจเหมือนเราเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวเขาอ่ะก็จะดูแลใส่ใจรักษาเราดีมาก ก็ก็ภูมิใจนะคะไปเล่าให้ลูกฟังให้สามีฟังเขาก็มีอาการปวดหลัง ก็พาเขามารับการรักษาที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ใช้ใช้บริการแล้วตอนนี้หายแล้วค่ะรองช้ำนี่เรียกว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะชอบมากเลยค่ะที่นี่อาการเนี่ยเรียกว่าจะหายหายเป็นปกติแล้วเพราะตอนเป็นก็กลุ้มใจนะคะ จะเดินจะเหินก็เจ็บเจ็บอะค่ะนะคะ ก็เรียกว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะดูค่ะ
ด้วยอาการของการปวดต้นคอช่วงบ่าแล้วก็สะบักหลังค่ะ เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำได้ดีรักษาได้ตรงจุดค่ะ แล้วก็ บริการดีทำให้หลังจากที่ได้รับการบำบัดแล้วกลับไปทำอาการทุเลาลงค่ะ อาการปวดที่มีก็คือคลายลง
ขามันจะตึงตึงมากเลยครับตรงตรงข้อเท้าครับแล้วมันก็จะบวมเลยครับก็เลยเริ่มไปรักษาครับผมมาครั้งแรกก็คือรู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยครับคืออีกวันหนึ่งก็ไอ้บวมอะครับตรงข้อเท้ามันก็ลดลงเลยครับผม
ประทับใจคุณหมอค่ะ คุณหมอน่ารักมาก คุณหมอใส่ใจดูแลดีมาก ตลอดระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงที่รักษาเนี่ย คุณหมอก็จะดูแลเราตลอดเวลาเลย คอยถามอาการ เช็คทุกอย่างว่าเราเป็นยังไง แต่ตั้งแต่ที่รักษาที่นี่มาเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ย เกือบจะหายแล้ว ซึ่งคาดคาดว่ามาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะหายแล้วค่ะ แนะนำเพื่อนมาแล้ว เพื่อนบ้านทุกคนมาประทับใจ ประทับใจคุณหมอในการรักษา คือเสียเงินไปแล้วไม่เสียดายเลยค่ะ
งานออฟฟิศนะครับ แล้วก็ขับรถเยอะนะครับ ขับรถวันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมมาตลอดนะฮะรู้สึกเลยว่ากลับไปแล้วอาการดีขึ้นนะฮะ แล้วก็คือคือมันรู้สึกว่ามันมันลงไปลึกมากนะฮะ มันจะแตกต่างจากการฝังเข็มนะฮะ แล้วก็คือพอพอมาเนี่ยผมมาแค่อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะละ
From a lot of discomfort in my neck and in my back, and also have some alignment issues with my spine. Very professional and knowledgeable about what they do. Um, they're also using some of the most up-to-date and advanced technologies within the physiotherapy world. So it's been fast, fantastic to be under such good hands. As a result, I feel like I've really improved my movement, my posture. I definitely suffer from less discomfort than I was before, and I feel like I've really been able to improve my quality of life.
Water, my back hurt, um, but subsequently um, I started to have back spasms. Much better today than I did when I came in. So, and my pain t- my level today wasn't that high, but nonetheless, it's even much lower than it was when I came in. So Bank helped me a lot.
เป็นรองช้ำ
รองช้ำอืม
ก็เบาขึ้นเบาขึ้น
แล้ว
แต่ก็ยังมี ยัง
อืม
ก็สถานที่สะอาดดี